ไปกันเลย ทดลองกล้องใหม่นะคะ
โอ้คิดทำไม
จะได้เป็นยูทูบเบอร์จริงๆแล้ว
คิดทำไม
นี่เราจะไปไหนคะ เราไม่เคยรู้เลยเพราะว่าเปิดคลิปมาเราก็ต้องถามว่าเรากำลังจะไปไหนตลอด
นั่นดูดิออกมาจากบ้านก็ต้องรู้แล้ววะ
หน้าเทาหรือเปล่าคะวันนี้ นี่คือเราต้องเอี้ยวเข้ามาเพราะเราอยากเข้ากล้องนะคะ เราจะกินไทไฮโยนะคะ ไทไฮโยเนี่ยเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ที่ ราคาแรง และอร่อย ก็คือราคาตามคุณภาพ วันนี้นะคะ
รถคนไม่เข้าพวก
รถ น้อยไม่เข้าพวกอะไร อีกแล้วนะ
รถ
เอาเรื่องความ
อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้ร้านเนี้ยจะเป็นแบบนี้
ลุคภายนอกอีกแล้วนะ
ไม่อันนี้คือเรื่องจริงร้านนี้จะเป็นแบบนี้ทั้งหมด
ก็ใช่แต่เรามีเงินไง เราขับน้องไข่มุกเราก็สามารถกินได้
ไม่รถฉันยังไม่ได้เลยฉันยังรู้สึกเลย
ฉันไม่เคยรู้สึกอะไรทั้งนั้นอะ
ดูสิ 72221771สำหรับสุด
โอ้ตายถ้าดูอันนี้ก็ อดกินอะ
ๆร้านนี้เป็นอย่างนี้จริง
แต่เราไม่สนใจ
เขาไม่มีเส้น
น้องไข่มุกก็สามารถมากินได้ ไข่มุกก็กินได้ เรามากิน ของว่างกันก่อน แกะไม่ออก นี่เป็นซุปใส ที่ฉันชอบมาก มันอร่อย อร่อยอะ <laughs> มันร้อนใช่ไหมไม่ใช่ไม่อร่อย มันร้อน กินแล้วนะ งับ
อืม โอ้
เยอะไป หมดแล้วนะคะ <laughs>
ก็นอน ไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้วเหรอ ต้องหาคุณหมอไหม
ไม่ต้อง
เหรอ ทำไมอ่ะ
ฉันสบายดี เสร็จแล้วเราจะไป ซื้อยาในเมืองกันนะคะ ตอนนี้เราจะไปไหนคะ
ฟิตเนส
ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วไงว่าจะไปซื้อยาให้ลูกค้า ไหลวะ นี่คือ
นี่
ในเมืองนะเป็นตึกเก่าๆของสุพรรณนะ
มิสึ มิสึมิสึ
มิกสึก็มี ต่อไปเราจะไปซื้อชาพยอมกันนะคะ ขาดไม่ได้เมื่อวานก็ยังไม่ได้กิน
เขาปิดทำยังไงอะ
โอ้ถ้าเขาปิดก็คือไม่ได้กินเรื่องใหญ่แต่เขาบอกว่าเจอกันใหม่วันที่23วันนั้นเมื่อวานมาซื้อ แสดงว่าวันนี้เขาต้องเปิด
แต่เขาไม่เปิดค่ะ
นี่นะคะ โฟกัสไหมกล้อง <laughs> เห็นใน TikTok เมื่อคืนนะคะ179 บาทเป็นมาสคาร่าหัวเหล็ก นี่ เป็นไงเราก็ต้องซื้อเลยนะคะที่นี่ซื้อมาในราคา189 บาท ก็ซื้อไปเพื่อความรวดเร็ว นี่จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใช้ดูนะจ๊ะ นี่จ้ะนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ มาแล้ว โอ้ย
เด็กไวจัง
ไวๆจริงๆมีคนก่อนหน้าที่เขายืนอยู่อ่ะ
เห็นคุยตั้งนาน
คุยฉันบอกเขาว่าเนี่ยฉันน่ะ สั่งทุกวันเลยที่ฉันสั่งชาเย็นแก้วหนึ่งกับชาดำน้ำผึ้งอ่ะคือฉันเองที่ทุกเช้าอ่ะเขาบอกอ๋อแล้วก็คุยกัน
คุยกันนานนาน
คุยกัน จริงๆมือก็ทำอยู่นะแล้วก็อีกคนนึงจริงๆเขาบอกว่าเขาจะให้เราเข้ามาก่อนให้ฉันเข้ามาก่อนเดี๋ยวทำให้อีกคนก่อนนะ2 แก้ว
อืม
แล้ว ฉันก็จะเข้ามาแล้วเขาแล้วคนนั้นบอกว่าไม่เป็นไรทำให้เขาก่อนค่ะไม่เป็นไรอยู่ตรงอยู่ที่นี่เองค่ะก็เลยทำให้ฉันเลย
อืมเพราะเราต้องกลับสงขลา บ้านเราอยู่ไกล
รสชาติที่โหยหา ขาดไป1 วัน จะไตจะไตจะไต เขาบอกว่าวันเสาร์จะหยุดอีกนะเดี๋ยวป้าหยุดอีกนะหนู
น่าจะหยุดเหนื่อย
ฉันก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยววันศุกร์หนูสั่งเบิ้ล2 แก้ว
<laughs> น่าจะหยุดแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์
ก็อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว FC คันเลนเดี๋ยว FC คันเลนบอกใช้คำของเขา ต้องบอกว่าไงเดี๋ยว ไปรับเริน เดี๋ยวเราจะไป ที่ทุ่งนากันก่อนนะคะไปถ่ายรูปทุ่งนา เพราะว่าทุ่งนาช่วงนี้เขียวสวยมากและฉันก็อยากถ่ายรูปกับทุ่งนา ทุกคนเดี๋ยวฉันจะพาไปดูนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ 4:15แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปเปิดร้านตอน 5 โมงนะคะ ไม่อยาก ขี้เกียจ จังเลย ต้องขายยาทุกวันเลย
เดี๋ยวก็ได้หยุดแล้วต้องหลายวัน
กลับไปหาลิลลี่
โอ้ยไม่ได้กลับไปหานัดวันกลับไปหาลิลลี่
น้องนานาน้องกุซาน ลิลลี่แล้วก็ลิลลี่ คิดถึงลิลลี่จังเลย สวยมาก สุดลูกหูลูกตามากๆเลยอ่ะ สวยมากเลยค่ะ เนี่ยดูดิชอบอ่ะ มีคลองแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นนาอีกอ่ะ ไปไข่มุกไป พาพี่ไปหน่อย You'll never be alone. I'll be with you.